เวลาที่จะคัดแยกปัญญาทุกคนอะพอเวลาที่มารู้ในปัญญาที่มากกว่า อะไรที่น้อยกว่า ทุกคนจะรู้ได้เร็วมากยกตัวอย่างสมมุติว่าอับราฮัมฮิกเขาจะตอบอะไรที่ค่อนข้างจะ make sense มาก เวลาคนฟังนี่มันจะแทบไม่มีค้านว่ามันไม่ใช่ แต่ว่าบางครั้งคำที่บอกว่าไม่เพียวอะคือมันจะมีความคิดของมนุษย์เข้าไปตัดสินด้วย ว่ามันจะมีฝั่งที่ผิดกับฝั่งที่ถูกกฎมีแค่แบบนี้ทำก็ได้แบบนี้ไม่ทำก็ได้แบบนี้ ก็จะใช้ตรงเนี้ย indicator ภายในในการคัดแยก ตัวอย่างอย่างคนที่มาอยู่ในเพจแซมแบส่วนมากจะเบิกบานมาก จะเป็น flow บนมากอะคนที่อยู่ใน flow ล่างเลยอ่ะเขาจะฟังไม่รู้เรื่อง ซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะต้องมีบาง content ที่สำหรับคนค่อยๆ resistance นะตรงนั้นอยู่ มันไม่ได้ผิดเลยในทุกๆ content ตามระดับการ matching ของคลื่นแต่ว่าเราทุกคนก็จะมีแต่การอัปเกรดที่มันสูงขึ้นยิ่งๆขึ้นไปต้องถามว่าเราอ่ะต้องการสิ่งใดในชีวิต
ใช่
ถ้าเราชัดเจนต้องการความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตซอสหรือว่าจักรวาลจะนำทางเราไปสู่จุดนั้น ตั้งจิตตั้งแก่นของเราความต้องการในชีวิตของเราในภพชาติเนี้ยเราต้องการอะไร
อืม